สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีกับช่องโมเมครับ สวัสดีกับทุกๆท่านที่รับชมครับ สวัสดี เฮ้ย วันนี้หลังจาก พาโมเม ออกกำลังกายครับ มามาเมหันหน้ามา เม เมมาปีนี้ไม่ได้เล่นสงกรานต์นะครับ ปีนี้ผ่านมามามาหันหน้ามา มา โทษมามา เมจ๋า เมจ๋ามามา มาหน้ามาครับหันหน้ามานี่มา เม มาหน้ามา มา มาเป็นมา งอนอะไรเมนุ่นงอนอะไรเมจ๋า เมจ๋าสวยครับ เมจ๋า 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 อยากเล่นน้ำสงกรานต์ไหมเนี่ยโมเมมามา หลังจากไม่ได้เล่นสงกรานต์มาครับ หลังจากไม่ได้เล่นสงกรานต์มา ก็เดี๋ยวจะพาโมเมเล่นน้ำ มา เดี๋ยวจะพาโมเมเล่นน้ำครับ นี่ครับไม่ได้เล่นสงกรานต์เดี๋ยวจะ <laughs> เล่นยังไงเมมามาตาบนสูงมา ตัก ตักฮีฮี อาบน้ำมาบนสูงตักมา บน สูงเดี๋ยวจะให้อ่ะ เดี๋ยวจะให้เล่นสงกรานต์กับช้างนี่เอาบนสูงบนมาหันหน้าเป่า เป่าเร็ว บนสูงตักมา บนสูง บนสูงบน เป่า ไม่เอาไม่เห็นเลยตาบนสูงมา ตัก นี่ ตาบนสูง บนสูงบนตัก บนสูงเป็นมาเป็นมา เออสูงบน สูงเป่า เป่าเอ้ยตามไหม ตาบนสูง บน เป่า เอ้ย เป่าใส่เป่าใส่ช้างนิดหน่อย <laughs> ช้างที่ ไม่เปลืองหญ้าไม่เปลืองอาหารครับ และไม่ร้อนไม่หนาวครับ อาบน้ำให้เขาหน่อย มามาตักมา เอาใหม่สิ กลัวลืมไม่ใช่ครับผมทวนตัก บนสูง ทวนความ ทวนเออเขาเรียกว่า บนสูง ทวนความจำน้องโมเมครับบนสูงปะ บนสูงเป่าเป่า เป่า ตัก ผมทวนความจำน้องโมเมครับกลัวเขาลืมตัก ตัก ไม่ได้แสดงมาเป็นเดือนแล้วครับก็เลย บนสูงสูง เป่าสูงเป่า เป่าเร็วเป่า สูง ตักมา ตัก โอ้ยตัก ตักมาครับเล่นใหม่ครับไม่สวยเลยโมเมเล่นแล้วตักบนสูง ตัก บนสูง สูงบน สูงบนมา เป่า เป่า เป่าบนเป่าเอ๊ะตักมา ตักเลยเอาใหม่ครับ ตัก ตักตัก ไม่จะเล่นแล้วครับลืมเขาเรียกว่า ไม่ได้แสดงมาก็ หลงหลงลืมลืมตักไหมตัก ตักมาตัก บนสูงบน ตัก บนสูง สูงบนเป่า บนสูงเป่า เป่าเอาใหม่ครับ ไม่เต็มไม่ตั้งใจทำเลยโมนี่ เอาใหม่ครับตักบนสูงตัก ใหม่ครับตัก ตัก เมตักไหมครับตัก เมตัก บนสูง สูงบนเป่า นั่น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 ตักไหม โมเมไม่ไม่ให้ความสนับสนุนด้วยครับตักบนสูง บนสูง เป่า เป่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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 นี่ถ้า ถ้าจำได้ก็พยายามตบเขาให้เขา จำเอาไหมครับ ครับเพราะว่าเขาจะลืมหลงหลงลืมลืมนะครับนี่ครับดูแล้ว ตากไหมตากตาก ตาก ดูเขาอดกั้นหายใจได้นานตักตักไหมครับตัก เออตัก ตักแล้วตัก ตักไหมครับตัก ตัก เป็น สูงมา ผมให้เขาอด กั้นหายใจไว้ครับ เขาจะทำได้นานขนาดไหนครับ มาบนสูงบน บนสูง อ้าว เดี๋ยวยังไม่ได้สั่งเป่าเลยเมนี่ สูง เป่า เป่า บนสูงบนเป่า น้ำหายหมดแล้วเอาไหมตัก ตักไหมตักไหมครับ ตัก ตักเออตัก ตักไหมครับตัก บนสูง บนสูง เป่า บนสูงเป่า ตักไหมตัก บนสูง สูงเป่า เป่า เอ๊ะเยี่ยมมากเอาไหมตัก จะเริ่มเล่นเล่นหน่อยโมเมตัก ตัก ตักไหมครับตัก ดูดเอาดูด อืม ดูดตัก ตัก ตักตัก ถอย ไปมาหันหน้ามา มาหันหน้ามา มา บนสูง บนสูงมาบินมาหันหน้ามา เอาเอานี่เอาเป่า เป่าเร็วเป่า เอ๊ะมามาหันหน้ามา อันนี้คือทวนความจำน้องโมเมครับมามาหันหน้ามา เม มา เล่นมาเล่นมา มีว่าไม่สนแล้วหนูจะกินหญ้า จะมาทวนความจำอะไรเวลานี้หนูจะกินหญ้า มามาเมหันหน้ามา เม กลัวหนูลืมครับ ต้องทวนทวนความจำครับไม่ได้แสดงมา เป็นเดือนนะครับ มาเมมา มาหันหน้ามาครับมาหันหน้ามาเมเมจ๋าหันหน้ามาครับมามามา เล่นมา เมจ๋า เมจ๋าสวยครับเม เมจ๋า จ๋าสวยครับไม่สวยครับสวยย่อขาสวยครับ มาจ๋าสวย ไม่สวยย่อขาสวยครับไม่สวยครับย่อขาสวยครับ ไม่สวยจ๋าสวยครับ มาเฮ้ยนะเบนมาจ๋าสวยครับ จ๋าสวยก่อน เม จ๋าสวย มามาหันหน้ามานี่ มามาเล่นน้ำมานี่มามา มาครับมาในฝั่งนี้ครับ อันนี้คือการฝึกทวนความจำของครับ เพราะว่า บางครั้ง ก็ไม่ค่อยได้สั่งหรืออะไรอะไรก็เขาก็จะลืมนะครับ ผมก็จะทวนความจำเขา ตัก อยู่ที่การฝึกสอนครับตักเร็วตักไหม ตักน้ำไหมครับเมตักดี ตักดูดไหม ตักเร็ว ตัก ตัก บนสูง ตักบนถอยบนสูง บนสูงบน สูงบน สูง เป่าสูงบนเป่า บนสูง เป่า เป่าเร็ว ตักไหมตักมาตัก ตัก ให้ตักน้ำตัก เขาจะทำแบบขี้เกียจทำครับ ตัก เมตักไหมครับ โมเมตัก ตักทวนความจำครับบนสูงบน บนสูง บนสูงบน สูงเป่า ไม่สวยครับตักไหมครับตัก ตัก ตักเร็ว ตักไหมครับ ตัก เออตักเออตักเออ ตัก ตัก บนสูง ตักบนสูง บนสูงถอยถอยถอยหลังก่อน ถอยครับถอยเออมามานี่มานี่ มา ฮะเห็นไหมอันนี้ผมต้องฝึกเองจับกล้องเองครับถ่ายคลิปเองมันก็เลยจะยากหน่อยครับแต่ความเป็นจริงจะง่ายกว่านี้ครับบนสูงเป่า เป่า เป่าโอเคเยี่ยม ถ้าอยู่ฝึกเอ้ยถ้าอยู่แบบ ประคับประคองเขาด้วยก็จะง่ายถ้ามีคนถ่ายให้นะครับแต่นี่ผมไม่มีคนถ่ายให้จะถ่ายเองฝึกเองมันก็จะยากนะครับ ถามว่าเขารู้ไหมเขารู้ครับ แต่แค่มันจะฝึกก็เลยว่าจะยากเพิ่มขึ้นมาอีกครับ ไม่เหมือนควบคุมอยู่ เองแล้วก็สั่งเองมันจะง่ายกว่าครับ อันนี้ผมต้องถ่ายคลิปให้ดูด้วยก็เลยจะยาก มันก็เลย เหมือนกับจูนสมองยากหน่อยครับโมเม <coughs> เมจ๋า เมหันหน้ามา มาเมจ๋า เม จ๋าขอบคุณครับ ที่ขาดไม่ได้เลยครับคุณแม่บุญธรรมน้องโมเมครับ ท่านมีแต่ให้กับให้เลยครับต้องขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับ ที่โมเมสมบูรณ์และอ้วนหรือ นี่ครับ ท่านมีแต่ให้คุณแม่บุญธรรมน้องโมเมให้เลี้ยงให้ผมเลี้ยงลูกสาวท่านดีๆครับก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณ ขอบคุณและขอบคุณเอกครับสุดท้ายไม่ได้ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับ